เราก็ได้มา ทำเหตุอันอัศจรรย์ใจของชีวิตเลย ได้ทำประโยชน์ ก่อนที่จะไปเรื่องอื่นจะต้องเวรประเคนมาต่อให้กับโฆษกนะเดี๋ยวจะเล่าเรื่องการก่อสร้างพัฒนา ในวัดในช่วงเวลาที่ผ่านมาก่อน ช่วงนี้ก็มีการปูตัวหนอนนะที่ญาติโยมเดินไปเดินมาที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือตัวหนอนที่เพิ่งจะปูใหม่ ใช้เวลาประมาณ10 วันก็เสร็จ
กระเบื้องหลังคา เพราะฉะนั้นการทำบุญกระเบื้องหลังคากระเบื้องนี่มุงไปแล้วก็จะเกิดความร่มเย็นเป็นสุขนะครับใครที่ มุงกระเบื้องหลังคาเนี่ยนะครับ ก็จะได้อานิสงส์นะครับเกิดความร่มเย็นเป็นสุขนะครับ ไปเอามาอีก นะครับ เอามาอีกเอามาอีกเอาใส่ถุงมา ใครที่ทำบุญนะครับตอนเนี้ย มาเขียนชื่อในกระเบื้องที่จะเปลี่ยนพระโบสถสักหนึ่งแผ่นนะครับท่านจะได้ ไข่นะครับ6 ใบ นะครับก็มีผู้มีจิตศรัทธาได้นำมาร่วมนะครับกับทางวัดนะครับมาร่วมทำบุญกับทางวัด นะครับแล้วก็เมื่อกี้นี้ ญาติ หลวงพี่เจี๊ยบนะครับเมื่อกี้นี้ก็แจกอยู่ตรงนู้น ประมาณ200 แพ็ค แป๊บเดียวครับของแจกนี่แจกง่ายแป๊บเดียวหมดแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังเหลือที่ กระเบื้องหลังคาใครจะนะครับใครที่จะมาร่วมทำบุญกระเบื้องหลังคาแผ่น100 บาทท่านก็รับไข่ไป6 ใบ นะครับเพราะว่ามีจำนวนจำกัดเท่านั้นนะครับในช่วงนี้เท่านั้นนะครับก็ขอเรียนเชิญ นะครับแล้วโรงทานนะครับโรงทานอีกหลายๆโรงทานเนี่ยก็จะเริ่มเปิดบ่าย 2 โมงนะครับบ่าย 2 โมงก็ มาหาอาหารรับประทานกันต่อนะ ทำไปแล้วเหรอ เชิญเลยนะครับไม่ว่าจะทำบุญนะครับแผ่นทองหรือว่าก้อนทองก็ดีนะครับ มาเขียนชื่อเขียนนามสกุลนะครับของเรานะครับเดี๋ยวช่างก็จะเขียนเสร็จแล้วก็จะนำไปใส่เตาหลอมป้าจะกลับบ้านแล้ว มาหาพี่ขายกระเบื้องด่วนแล้วเพราะว่าป้านี่จูงเด็กมาคนนึงไม่รู้หลงมาแบบนะ ใครยังไม่ได้เขียนกระเบื้องนะครับใครยังไม่เขียนกระเบื้องก็มาเลยตอนนี้นะครับช่วงเวลานี้โอกาสนี้นาทีทองนะครับแผ่นละ100 บาทรับไข่ไป นะครับรับไข่ ครับวันนี้นะครับก็ถือว่า ท่านได้เดินทาง นะครับมายังเนื้อนาบุญของวัดราชศรัทธาไทยดอนนะครับท่านก็มีโอกาสได้ร่วมทำบุญสองอย่างเลยวันนี้หนึ่งก็เททองพระโดยเฉพาะ ทำบุญนะครับเปลี่ยนกระเบื้องนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขนะครับร่วมกันเปลี่ยนกระเบื้องนะครับ คุณบุตรกรโรจน์สัจลักษณ์นะครับให้มา ที่กองบริการนะครับที่ขายทองตรงนี้ด่วน หรือว่ากลับบ้านไปแล้วก็ให้มา เนาะ ตรงนี้ยังขาย ได้แล้วได้แล้ว อ้าวตอนนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้ ทำบุญนะครับ ก้อนทองนี่ก็ต้องใช้เวลาหรอก ทำเลยไข่เหลือสองสามถุงเองนี่ทำบุญกับเรื่อง แผ่นละ100ได้ไข่หนึ่ง
เพราะว่าเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ ต้องเป็นผู้นำทำให้เป็นตัวอย่างให้กับญาติโยมดู บางคนก็เก็บโกยไว้ไม่ให้ใครอันนี้เข้าใจผิดนะ ถ้าเทียบก็เป็นมิจฉาทิฏฐิคิดว่าเป็นผู้รับอย่างเดียว เราต้องเป็นผู้ให้ด้วยรับด้วยให้ด้วยมือหนึ่งรับมือหนึ่งให้ มันจะได้เพิ่มพูน น้ำที่เติมเข้ามาเต็มมันจะได้ ออกไปใช้ประโยชน์แล้วก็เติมเข้ามาใหม่แต่ถ้ามันเต็มอยู่แล้วมันก็เอาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้ อย่างที่ญาติโยมออกโรงทานนี่แหละก็ถือว่าเป็น ลูกศิษย์ของพระเจ้าแท้ๆเลยเชื่อทานเชื่ออำนาจทานว่ามีผล ทำให้เกิดประโยชน์สุข โมทนากับหลวงพ่อวัดธรรมนิมิตนะครับขออนุโมทนาหลวงพ่อ
ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดชลบุรีเจ้าวาด วัดราชศรัทธา หลวงพ่อ ถ้าเจ้าว่าไม่ทำดี
โหลโตไปไหนโต
ถ้าเจ้าว่าไม่ดำริ จะสร้าง ก็ไม่สามารถจะทำได้ นี่เจ้าว่า ท่านมีจิตศรัทธา อยากจะสร้างไว้ในบวรพระพุทธศาสนา ท่านที่จะวางให้โยมนะอยู่ใน พระองค์ใหญ่เนี่ยท่านให้โยมได้สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีในวันนี้ ญาติโยมทุกท่านมาแล้วไปเป็นเจ้าภาพ กระเบื้องหลังคาโบสถ์ แล้วก็ ทองหล่อพระเจ้า โดยเทพเทพาอารักษ์คุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกทั้งหลาย จนบันดาลประทานพร ให้ผู้ที่มาร่วมงานทุกท่านทุกคนทั้งชายทั้งหญิง มีความสุขมีความเจริญมีความมั่นคงในชีวิต อยู่แล้วก็รวย ป่วยก็ขอให้หาย ด้วยบุญบารมีที่โยมสร้างในครั้งนี้ จงเป็นตบะเป็นเตชะเป็นพลวะปัจจัยทุกท่านทุกคน ญาติโยมโรงทานก็เช่น จากสถานที่ต่างๆมาถึงโยม
โตอยู่ไหนโต โตโต
โยมโตมาที่กองประชาสัมพันธ์หน่อย ญาติโยมมาแล้วเชิญเลยนะโยมเขียนชื่อ โยมจะทำให้กับตัวโยมก็เขียนชื่อโยมเขียนนามสกุล จะอุทิศให้กับผู้วายชน ให้กับพ่อแม่ก็เขียนไป
นะครับหลวงพ่อก็เชิญได้นะครับใครจะมากราบหลวงพ่อพนาก็เชิญได้นะครับจากวัดเขาไม้แดงนะครับ แล้วก็ตอนนี้พระครูพิสารชโลธรรมคุณนะครับเจ้าวาดวัดราชสถานเทดอนท่านก็ได้เดินทางลงมานะครับ ลงมารับพิธีนะครับเพื่อ มารับจิตศรัทธาจากพ่อแม่พี่น้องนะครับใครจะนำทองนะครับมามอบให้มาถวายตังนะครับก็เชิญนะครับเดี๋ยวก็จะให้พระอาจารย์นะครับเป็นตัวแทนนะครับได้ นำทองนะครับ
เอา ขณะนี้ได้เดินทางมาถึงให้ท่านได้กราบ ท่านเจ้าว่าเจ้าคณะอดีตเจ้าคณะอำเภอก่อน มีหลวงพ่อโนลี
ครับก็กราบนมัสการครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อโนรีนะครับท่านเดินทางนะครับท่านเมตตาเดินทางมาจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับนะ อีกหนึ่งพระองค์นะครับที่ท่านนะครับ เป็นเกจินะครับอาจารย์นะครับจากกาญจนบุรีนะครับ ครับก็มาถึงแล้วนะครับแผ่นทองนะครับไม่ว่าจะเป็นแผ่นทองนะครับแล้วก็ ก้อนทองนะครับเขียนชื่อของท่านนะครับใส่ไปเพราะว่าใกล้เวลาแล้วนะครับใกล้เวลาแล้วนะครับ
ขณะนี้จะเป็นช่วงเวลาสำคัญก็คือ ท่านพระครูปิยะกาญจนธรรมหลวงพ่อนรีรองเจ้าอำเภอด่านมะขามเตี้ยเจ้าวาดวัดหนองยับป้องเนี่ยจังหวัดกาญจนบุรีวันนี้จะเมตตา เป็นประธานในการบวงสรวงชุมนุมเทวดา เพื่อที่จะได้ เริ่มต้น การ หล่อพระในวันนี้อย่างเป็นทางการ
ครับสำหรับท่านสาธุชนนะครับที่ได้เดินทางมาก็ขอให้ท่านจับจองเก้าอี้นะครับที่เต็นท์นะครับ เพื่อเราจะได้ทำพิธีบวงสรวงนะครับขณะนี้นะครับพระคุณเจ้านะครับพ่อโมลีนะครับท่านได้เดินทางมาถึงแล้ว เราก็จะได้ทำพิธีบวงสรวงกันนะครับ สำหรับ
พ่อ เจ้าวาดวัดไทยดอนแห่งนี้ <coughs> ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน <coughs> วันนี้ถือว่าเป็นวันดีที่เราท่านทั้งหลายได้มีโอกาสมาร่วมบำเพ็ญกุศลร่วมกัน ที่จังหวัดไทยดอนหรือว่าวัดหนองมนที่นี่ก็มีงานหล่อพระรูปพระพุทธเจ้า5 พระองค์ด้วยกันถือว่าเป็นบุญกุศลของเราทุกท่านที่เราท่านทั้งหลาย ซึ่งมีความเลื่อมใสในคุณพระรัตนตรัย ได้พร้อมเพรียงกันมาบำเพ็ญกุศลร่วมเททองหล่อพระในการครั้งนี้ <coughs> การสร้างคุณงามความดีครั้งนี้ถือว่าเป็นบุญใหญ่พิเศษในชีวิตของเรานะโยมนะ เพราะว่าการที่เราจะได้มีโอกาสร่วมทำบุญสร้างพระพุทธรูป5 องค์ พระพุทธเจ้าทั้ง5 องค์เนี่ยหาทำได้ยากเพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี เป็นโอกาสที่ดีเป็นบุญกุศลของเราทุกท่าน ที่ได้มีโอกาสร่วมบุญกัน <coughs> แต่ก่อนที่จะได้เริ่มพิธีเททองหล่อพระ ในโอกาสนี้อาตมาภาพต้องขออนุญาตพระเถรานุเถระ ให้ได้นำกล่าวเครื่องบูชาสักการะใบสีเครื่องหอม <coughs> ซึ่งถือว่าเป็นการทำแบบโบราณ <coughs> มี พระเดชคุณคล่องตัวความปลอดภัยหลายสิ่งหลายประการเกิดขึ้น ในชีวิตของเรา <coughs> เพราะฉะนั้นในโอกาสนี้ <coughs> อาตมาจะได้ นำ กล่าวคำนำ <coughs> บูชาพระรัตนตรัยขอทุกท่าน ได้ทั้งใหญ่ว่าตามพร้อมกันในโอกาสนี้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต โต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
ชา
มหาเตชะวันโต
มหาเตชะวันโต
ธัมมบูชา
ธัมมบูชา
มหาปัญโย
มหาปัญโย
สังฆบูชา
สังฆบูชา
มหาโพภวโห
มหาโพธวโห
ติโลกนาถัง
ติโลกนาถัง
อภิปูชยามิ
อาภิปูชยามิ
ข้าพระพุทธปัจเจกพุทธเจ้า
พระปัจเจกพุทธเจ้า
พระธรรม
พระธรรม
และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย
และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย
คุณบิดามารดา
ดาอารักษ์ทั้งหลาย
ท้าวมหาราชทั้งสี
ท้าวมหาราชทั้งสี่
่ พระภูมิเจ้าที่หลวงพ่อเจ้าวาดทั้งหลาย
ตลอดถึงอดีตเจ้าวาดทั้งหลาย
ที่เป็นเจ้าวาดวัดท้ายดอนแห่งน
ที่เป็นเจ้าวาดวัดไผ่ดอนแห่งนี้
ี้ ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมา
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อม
ขอน้อมถวาย
บายสีเครื่องของหอม
บายสีเครื่องของหอม
พร้อมทั้งดอกไม้ธูปเทียน
พร้อมทั้งดอกไม้ธูปเทียน
ของขาวของหวาน
ของคาวของหวาน
ทั้งหลายพระพุทธเจ้า
พระปัจเจกพุทธเจ้า
พระธรรม
พระธรรม
และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย
และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
คุณครูบาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์
พรหมเทวดา
ที่นี่
และในสากลจักรวาล
และในสากลจักรวาล
และอดีตหลวงพ่อเจ้าวาดวัดแห่งนี
และอดีตหลวงพ่อเจ้าวาดวัดราชแห่งนี้
้ ขอเชิญ
ข
มารับ
อเชิญมารับ
เครื่องสักการะ
เครื่องสักการะ
ทั้งหลายเหล่านี
ทั้งห้ลายเหล่านี้
ที่ข้าพระเจ้าทั้งหลายช่วยอำนวยอวยชัย
มาช่วยอำนวยอวยชัย
ส่งเสริม
ส่งเสริม
ให้วัดท้ายดอนหนองมนแห่งนี
ให้วัดไผ่ดอนหนองมนแห่งนี้
้ มีความเจริญรุ่งเรือง
มีความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความสุขความเจริญนิพพานด้วยเถิ
เข้าสู่พระนิพพานด้วยเถิด
ด ขอกราบพระราชทานบารมีพระเดชพระคุณพ่อเจ้าคุณพระราชพรหมยาน ให้โปรดเมตตาเป็นประธานบวงสรวงขอกราบพระราชทานนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
ตัสสะภะโวธมานามหปัลลาอิทิมันตุชุติมันตุ วันวันตุยสัทธิโนโมธมานาทังสุ ทากิ
ที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลหนองบัวเจ้าวาดวัดเขาพระจังหวัดลพบุรีอันนี้ก็ อันดับต่อไปขอเชิญคุณวิโร
มนุสานังพุทโธ ภะคะวาติสวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อาคาลิโกเอหิปัสสิโก โอ ปะนะยิโก ปัจจตังเว ทิตาโก วิ